สามวิธีแก้ยอดขายตกนะคะบน ไอ จี เพราะว่าทุกคนรู้ไหมในช่วงหน้าฝนหรือช่วงหลังสงกรานต์นะคะ จะเป็นช่วงที่ยอดขายตกกันทุกร้านสอนวิธีการนะคะ ที่เราสามารถนะคะ แก้ยอดตกได้นะคะ แบบง่ายๆ ที่หลายคนมองข้ามไปนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเวลาที่เราขายสินค้าไปใช่ไหมคะ เราจะมีลูกค้าเก่านะคะ โค้ชแอ้อยากให้แนะนำนะ คุณลองกลับไปดูว่าลูกค้าเก่าของคุณเนี่ยมีใครที่สามารถจะ offer ได้มากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าจากสถิติที่โค้ชแอ้เป็นเซลล์มาตลอด ยี่สิบ ปีนะคะ ในกลุ่มลูกค้าที่เรามีในมือที่คนที่เคยซื้อสินค้าของเราจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขาสามารถซื้อสินค้าชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามของเราได้ หรือว่าซื้อสินค้าในราคาที่เพิ่มขึ้นของเราได้ ข้อสองเลยนะคะ ถ้าวันนี้ลูกค้าที่เคยเป็น follower เรานะคะ แล้วเขาไม่ได้ engage เรานะคะ แนะนำให้ทุกคนนะยิง ad นะคะ กลับไปหาคนที่เป็น follower ของเรานะคะ โดยใช้จัดการโฆษณานะคะ แล้วเลือกเฉพาะคนที่เป็น follower ในปัจจุบันนะคะ วิธีการนี้ก็จะทำให้ลูกค้านั้นจำเราได้นะคะ บางทีเขาไม่ได้เข้ามา engage ใน ไอ จี ของเรานานนะคะ แล้วก็ข้อสามเลยนะคะ ให้คุณกลับไปหา ad นะคะ ตัวที่เคยปังที่เคยเรียกยอดขายของเรา เอา ad นั้นกลับมายิงซ้ำ ก็เป็น สาม เทคนิคนะคะ ที่จะช่วยให้คุณนะคะ เรียกยอดขายนะคะ ในช่วงยอดตกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามโค้ชแอ้ไว้ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะ consult กับโค้ชแอ้นะคะ อยากจะปรึกษาโค้ชแอ้ในเรื่องการขายของใน ไอ จี ในออนไลน์นะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยค่ะ